ครูฝึกยันไม่เคยทำร้ายอดีตพลทหารกวิน เผยชอบปืน ผลการฝึกดี เคยเป็นผู้บังคับหมวด พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ ผู้บัญชาการทหารบก ได้สั่งการให้พลโทภูมิพัฒน์จันทร์สว่าง ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีอดีตทหารเกณฑ์ ยิงผู้ป่วยในโรงพยาบาลสนาม และพนักงานร้านสะดวกซื้อเสียชีวิตสองราย อ้างถูกกดดันจากอดีตผู้บังคับบัญชา ทั้งนี้ พันโทมงคลปุริสา ผู้บังคับกองพันจู่โจม กรมรบพิเศษที่สามรักษาพระองค์ ได้เรียกจ่าสิบเอกยงยุทธ สุขเกษม ครูฝึกมาสอบถามข้อเท็จจริง หลังจากมีการเผยแพร่คำสัมภาษณ์ของผู้ก่อเหตุว่าไม่พอใจถูกครูฝึกทำร้าย เมื่อช่วงที่อยู่ในค่ายทหาร ซึ่งครูฝึกได้ยืนยันว่าไม่เคยทำร้ายร่างกาย ปฏิบัติตามกรอบการฝึกของทหารใหม่ สิบ สัปดาห์ โดยอดีตทหารเกณฑ์ดังกล่าว มีผลการฝึกค่อนข้างดี ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้บังคับหมวด บรรจุที่กองร้อยที่สอง ซึ่งครูฝึกก็อยู่กองร้อยดังกล่าวด้วย และเมื่อย้อนดูประวัติการป่วยทางจิตเวชพบว่าก่อนการเข้ามาเป็นพลทหารไม่มีการแจ้งประวัติดังกล่าว แต่มารดาเคยให้ข้อมูลในช่วงที่เข้ามาประจำการแล้วว่าเคยรักษาอาการและหายเป็นปกติแล้ว จนกระทั่งเมื่อปลดประจำการก็เข้ารับการรักษาอีกครั้ง